สวัสดีครับวันนี้น้องน้องนนท์
ครับ
นะเอาเสื้อมาขายหอบมาเลยนะน้องนนท์เป็นพ่อค้าใช่ไหมลูก
ครับ
นี่ครับนนท์ก็เป็นพ่อค้าขายอยู่แล้ว
ครับ
ขายอยู่ที่ไหนเอ่ย
ขายอยู่บางทีก็ไปขายตลาดปัดบางทีก็ขายตลาดแฟลตนะครับแฟลตคลองจันทน์
อืม อืมซึ่งเอาอย่างนี้ไปขายพี่ว่ามันก็ขายยาก
ใช่ครับ
ขายยากใช่ไหมตีนนท์นนท์ไลฟ์สดไหม
ก็ไลฟ์แต่แฟนเป็นคนไลฟ์อะครับ
อืมแฟนนี่เป็นผู้ชายแฟนนี่เป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงครับ
<laughs> ล้อเล่นนะปกติผู้หญิงไม่ค่อยไลฟ์ไง นี่นะน้องก็ส่งมาขายนี่ก็ชอบนี่ก็สวยนั่นแหละ อันนี้งานตรงยุคเลยใช่ไหมครับ จอห์นวิกอันนี้ภาคแรกเหรอ ราคาก็สูงอยู่กันเนาะ เสื้อหนังเก่าแต่ก็เดี๋ยวนี้น่าจะราคาก็ประมาณนี้แหละ นี่โอเวอร์ปิน Megadeth อย่างเงี้ยนะ นี่มี Iron ด้วย Iron งานไทยมีเคิร์ด Megadeth Garfield ซาเทค เอาแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วอ่ะแต่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดูเสื้อกันก่อนแป๊บนึงครับ